กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอสแบงแห้งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่าน ได้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเนี่ย เห็นรอยดำปีชัดเจนครับแต่ไม่มีเวลาที่ทำการล้างครับมันก็เลยเป็นออกสภาพแบบนี้นะครับท่านไม่เป็นไรครับท่านเหรียญแบบนี้ล้างออกนะครับไม่ใช่ล้างไม่ออกครับท่าน ถ้าท่านคิดจะเอาวิธีล้างเหรียญแล้วก็มันมีคนเคยถามผมอยู่เยอะแยะไปหมดเลยครับท่านวิธีล้างเหรียญมันมีอยู่อย่างหนึ่งครับ เอาน้ำมะนาว1 ขวดนะครับ ซื้อขายตามร้านค้าทั่วไปนั่นแหละครับมีอยู่ครับ ขวดหนึ่งครับแล้วใส่เกลือไป1 ช้อนชา ต้มให้น้ำให้เดือดครับ ต้มน้ำให้เดือดบุดๆเลยแล้วท่านก็หาอะไรที่เป็นคีบได้ เด็กคีบครับ อย่าให้เป็นรอยนะครับคีบเบาๆครับ คีบแล้วแกว่งไปแกว่งมาแกว่งไปแกว่งมาในน้ำนั่นครับที่น้ำมะนาวที่เดือดปุดๆนะครับ แล้วขึ้นมาดูมันจะค่อยหลุดออกทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับท่านถ้าครั้งแรกเราเอาน้ำล้างน้ำเปล่าแล้ว มันยังไม่ออกลงไปแกว่งอีกครับ ประมาณ 3-4 รอบออกแน่นอนครับท่าน นั่นแหละที่ผมจะบอก ผมมีคนถามผมมาเยอะแยะครับแต่ไม่มีใครเชื่อผมสักคนหรอกครับมีคนทำหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่สำหรับผมทำแล้วครับท่านแต่ผมไม่ค่อยมีเวลาครับท่านทำงานมาก็เหนื่อยเต็มทนแล้วก็มารีวิวให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านดูก่อนแบบนี้นะครับท่านเคยล้างมาแล้วครับ แต่ที่ล้างมาแล้วผมเก็บเรียบร้อยแล้วครับมันไม่แกะผมไม่กล้าแกะครับคือถ้าถูกแดดถูกอากาศแล้วก็ ถ้าถูกอากาศแล้วก็เปลี่ยนแนวทันทีเลยครับท่านมาต้องเอาแบบนี้แหละครับ เรามาดูนะครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพ.ศ.อะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่นะครับ และที่สำคัญเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบ2สีตัวติดนะครับคิวปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย แต่เสียอย่างเดียวยังไม่ทำการล้างครับมันก็เป็นสภาพแบบนี้ครับท่านขอโทษข้อไปพี่เพื่อนน้องด้วยนะครับที่เอาแบบนี้มาให้พี่เพื่อนน้องท่านดูนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่านแล้วบรมรูปพระองค์ท่านเลยดูสิครับคมชัดเจ๋วไหม คมชัดเจ๋วครับไม่มีรอยขีดข่วนอะไรมากมายเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ มาดูขอบเฟืองครับเป็นไงบ้างครับขอบเฟืองเหรียญนี้ครับเหรียญนี้ครับคมชัดเจ๋วไหม สวยงามมากครับเนี่ย ไม่มีรอยบุบรอยบี้เลยครับมีแน่แต่อยู่มุมขอบนอกครับนิดๆหน่อยๆแค่นั้นนี่ครับท่านแต่ขอบในนี่สิครับสำคัญครับมันมีไหม ไม่มีเลยครับโอเคมากนะครับสุดยอดครับท่าน มาดูด้านหลังดีกว่าครับเนี่ย นี่ครับชัดเจนแล้วครับเมื่อกี้มัวๆอยู่ ประเทศไทยครับ อักษรบิว3ตัวชิดกันอยู่ตัวที่4ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่าน สำหรับอักษรบิวนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านจะได้เอามือลูบๆคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพ.ศ. 2545ครับท่าน สำหรับปีพ.ศ.นี้ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับท่าน สงสัยจะ ผลิตเยอะพอสมควรนะครับท่านเดี๋ยวผมดูคู่มือก่อนนะครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมานี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาได้ล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2545 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 61,333,000 เหรียญนะครับท่าน 61,333,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับ UNC นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ120 บาทครับท่าน120 บาทนะครับสำหรับ UNC นะครับ ท่านมีไหมถ้าท่านมี รอวันรวยได้เลยนะครับสำหรับปี 2545 นี้นะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละ40 ถึง 50 บาทเลยนะครับ